เดี๋ยวเรายืนให้พี่ๆถ่ายภาพนิ่งเนาะ
ได้เลยครับผม
ยืนถ่ายภาพนิ่งคู่จ้ะ
โอ้
ไหวไหม
ไม่ยอมหลุดให้พวกพี่เลยอ่ะ
โอเคนะ ภาพนิ่งก่อนนะหนึ่งสอง
ขนาดแม่ออนแล้วนะ
หนึ่งสอง โอเคค่ะ
เก็บไว้ก่อนเก็บเผื่อไว้ก่อน
ขอทำท่าหัวใจนิดนึงได้ไหม
ขอโทษนะครับพี่เหน็บกิน
เหน็บกินเหน็บกินนั่นนะ ไหวไหมคุณ
อย่าเพิ่งพิกไอ
แล้วทุกคนถ่ายไว้หมดแล้ว
คือมันนั่ง
พูดออกสื่อขนาดนี้
นั่งไขว่ห้างนานไปหน่อยครับ
เกรงยังไม่พูดเรื่องนี้เกรง
ไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อกี้พอดีนั่งไขว่ห้างนานไปหน่อย แล้วก็แบบลืมไปว่า
รีบลุก
รีบลุกไปหน่อยครับเมื่อกี้
เจอคำถามเปล่าเลยเกรง
ไม่
เตรียมตัวมาแล้ว
อะไรนะครับ
เตรียมตัวมาแล้ว
ไม่แล้วเขาก็แบบแปลกๆ
สาธุ พี่ว่าไม่น่าเหลือ ครับพร้อมแล้ว
แล้วเหรอ
พร้อมแล้วครับได้ครับผม
เอาเกาะกล้องนี้หน่อยครับ
ได้เลยครับ
หนึ่งสอง โอเคขอบคุณครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปหน้าจากซ้ายนะ
ข้างล่างหน่อยนะคะ
เดี๋ยวเราไปซ้ายได้ไหมครับแล้วก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
โอ้ย คนรุนแรงเหมือนกันเนาะเรา
พลังจิตพิเศษครับผม
ไล่ไปเลยจ้า
ขอมองข้างล่างด้วยนะคะ
บอกข้างล่างเดี๋ยวเขาก็มองพื้นหรอก
มาไหมหนึ่งสอง
มิ้นขอตรงกลางตรงนี้นะคะ พีขอตรงนี้ด้วยนะคะ
ขอหัวใจ
กล้องนี้ด้วยครับมิ้นมิ้นครับ มิ้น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 โอเค
ขอด้านนี้ด้วยนะขวามาด้วยตรงนี้
ขอกล้องนี้ต่อนะคะ ขอนอนนิดนึงนะ โอเคไม่ต้องนะพี่กดโอเคโอเคได้มาดีมาก สวยค่ะ
อ่ะตรงนี้อีกทีค่ะ
ตรงนี้ครับ
เสร็จแล้วกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามขอหัวใจให้หน่อย หัวใจให้มิ้นท์กับพีค
แล้วยังไงหัวใจแบบอยู่หัวอีกแล้ว หัวใจแบบ
เดี๋ยวหัวใจหรือว่าเป็ดเนี่ย
พี่ขอแบบพี่ขอแบบธรรมดาได้แบบไม่มีธรรมดาอ่า
ธรรมดา
โอเค
ธรรมดา
โอเคนะคะหนึ่งสองสามสวยค่ะรอค่ะ
พี่ขอแบบหัวใจแบบอยู่หัว
วิดีโอหน่อยค่ะ
หนึ่งสอง โอเค
ขอวิดีโอกล้องนี้หน่อยค่ะ
ครับผม
ขยับให้รู้ว่าเป็นวิดีโอนะ
ขยับไปดูว่าเป็น
เอาจริงดิโอเคโอเค
ขอบคุณครับ
โอเคสองคนค่ะ
เธอเป็นอะไรกัน อ่า
ขอตรงกลางบ้างนะคะ
ครับผม
เมื่อไหร่ใจจะตรงกันนะ
นี่ไงสอง
เมื่อไหร่ใจจะตรงกันนะ
เอ๊ะ
อ่ะอย่าง
กล้องนี้นะคะ โอเคค่ะ กล้องนี้กล้องหลังลูก
ครับผม
ก็คือค้างไว้อย่างนี้เลยเหรอ
เอาไปกินเลย
ตลกอ่ะ มันเหมือนเธอจะปล่อย มันเหมือนเธอจะปล่อยพลังอะไรกันสักอย่าง
ครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ มีโอ